เตี้ยมแซ่
เอามานี่ก็ใส่กากก็มาห้ามนี่
อืม เมืองกำลังปัดมุนปันมังกัน อิหยัง กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาเอามาเลย
สบายดีเอาอาปลุงสบายดีเบิดสุบงสุบอน
สบายดีบ่สวงสบอน
สบายดียามสวยๆพี่น้องเอ้ย ไปหาหน่อไม้กับแม่พาคินกำลังมา
หาสองเขียว
กับน้องกันน้องปี เบิ่งแน่หน่อไม้ก็ เทิงขอดใส่ถุงยางนี่ตัวนี้ <laughs> ขอดเมียตะบูวานนี่ ตัวนี้ไปหามามื้อนี้มีฮอดเขียดอีก น้องปีได้เขียดมา แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แกงตอนเที่ยง
กำลังหามาใหม่ๆแล้วก็ปอกซะก่อน ปอกไว้ไว้กันอะไรเฮ็ดได้อันนั้นไปปาดได้ขนมันน่ะเอามาใส่กระตา
อืม มาปากกา
คะแนงใหญ่เพิ่นมีขน
ในใหญ่สิบ่มีคนก็บ่
อันนี้หน่อไม้เลี้ยงน้อง ในกอของเพิ่น อืมเย็นดิ หน่อไม้อยู่ตู้เย็น
ถ้าเป็นเราปอกเราบ่ปอกไว้วันวันมันก็เหี่ยวลงแล้ว
อืม
มันก็กูยายมันเหี่ยวแล้วกูยังบ่บอก
เอาปอกเลย
มาปอกนะแม่ปี
ให้สิกิสมซะก่อน
พูด มาแกงอยู่เฮือนแม่พาคินอีกคือเก่า พูดนางปีผัดอันไปหาสอกกินส้ม <laughs> มาปอกหน่อไม้ให้มาปอกหน่อไม้ไปหาสอกกินส้ม
ยอมแล้วนะพี่น้องเอ้ย กินซะก่อน
หน่อไม้เฮามื้อนี้ก็มีแต่แดงบ่ใหญ่ปานใด
บ่คือเหมือนแล้วเนาะ
มันลมแรงมันเลยบ่ค่อยออก พอได้แกงเที่ยง
น้อยสิปาที่บ่
อืมมันอ่อนแล้วยังสิปาดบ่ถอยบ่
เออ
ปาดถิ่มเบิดซะ
บ่ได้แกล้ง
บ่ได้ส่ำมื้อนั้นดอกเสาะอัน เทิงตัวเก่าตัวใหม่ <laughs> มื้อนั้นมันได้แหนงใหญ่มันก็เลยได้หลาย
มันเป็นแนสมสม
มื้อนี้มีแต่หนวดมัน
เฮ็ดหยังพี่มึงก้อยแจ่วหยัง
บ่แม่นแหนงดอกหนวดมันพี่น้องเอ้ย
ก็เจียวเกลือไปนัวพริก ข้าวคั่ว
อืม หมาหมาเขาเจ้าก็มานำเด้อนี่ปี หมาไอ้อบนะ
ลงไปนะแม่
เสร็จไปโต๊ะ
อืม
เบิ่ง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 
กินสูง
นั่นน่ะแหละกับส้มน่ะมั่งคือหยังนี่เด้
มันหมัก
ปอกจนเมื่อย มึงเนื้อแต่หนวด
เลือดแต่หนู
ขวดดำคุ้มสองคุ้มหนึ่งไปหามาแกงทำเขียดเนี่ย มันยังมี โถ่ เชฟกันเป็นคนจักหน่อไม้เป็นตาสิเป็นตากินอยู่บ่ เบิ่งเบิ่ง ได้หลายเติบ สดสด
ร้อนร้อน
อือฮึ เบิ่งการจักหั้นนะ เสือแขนยาวก็บ่นุ่งหนาวปานนี้หยัง
เก็บเอาเก็บเอาบอกมันนี่ นะนี่จ้ะ
<laughs> เก็บให้หมด
อย่าให้เหลือ
โอ้ย เขียดอีหมู มาหามไปหาขวดเขียดเด้อเบิ้น ข้างหมอพดห่วยๆถาเลย ปอกยังบ่แล้วอยู่ น้ำจะสิบก <laughs> เอาจักไว้ไว้นี่ก็ผู้จักนะก็ได้
หลานป่าคนนี้
มันยันผ้าพันมือมันแล้วอันยันเอามีดบ่เข้าให้เฮา
อืม ติอันนั้นติอันนี้อยู่บ่
เมื่อมีตอนใหญ่หมด
ติได้ทุกเรื่อง
เขาว่าไปสอนพักก่อน เหนื่อยกัน
หึ
ปีหน่อยปีไปใช่ไหม
ถอมพักหยัง
ปีพักตัวสิบใส่แกงน้ำไหล
อย่านางนะ เอามาดูหาวิน ถุงอันนั้น เออ เอามา เครื่องแกงหน่อไม้ เอามื้อนี้คือมีมากัน อื้อสองหมาก เอ้ยบ่แม่น
มีสองเปียง
บ่ <laughs> สองเพียง อื้อสองหมากก็ดีแล้วเนาะ ห้าพันกีบ
แล้วก็ต้องเปลี่ยนเงินเปลี่ยนใหญ่ก็เปลี่ยน
ห้าพันกีบ เดี๋ยวได้เงินขึ้นบ่ฮอดซาวบาทดอก ธรรมดาก็ซาวบาท มีอิหยังแหน่ข้างใน มียานาง มักพริก แล้วก็มีเห็ด เห็ดหูหนู
หนู
แล้วก็มียอดบักอื้อ แล้วก็บักอื้อ
มะอึ
มะอึ <laughs> ทาน ทานหน่อไม้จืด อืม มึงแม่น้องพากินทำอะไรเนี่ย
อิ่มก่อน
สิกิกินมะม่วงถ่ามันก็สิอิ่มก่อนแกงหน่อไม้แล้ว
เขาเขาอยากบริเขาบริกินอยู่อะไรก็กินบ้าเปล่า
<laughs>
อยากจะบริเขาซีกันเขา
อืม
ว่าได้แหลนเขาหน่อย
ว่าผักบุ้งนี่บ่แม่นสุกแล้วบ่สู
หืม มันก็สิสุกหั้นแหละค่ะ
ลุกแล้วนะบานโอ้เปิดถุงว่ะ
เอามาอบใส่ถุงยางเมี้ยนบ่เอาใส่ตู้เย็น
บอกว่าคันจะเอามาตำ
เมนูยั่วน้ำลาย กินถ่า
บอกเพิ่นว่าให้เพิ่นจะเอามาตำให้ต่อยหมากอันปลายมันเด้อเพิ่นยังเอาหมากเหงาอยู่ได้นี่ฮุกนี่
อืม
ฮุกปากหนึ่งดิไง
สุกแล้ว
ทุกเลยนี่เลยเหลืองๆนี่
ของแนวอบใส่อั่นถุงยางเมี้ยนบ่เอาไปเข้าตู้เย็น
กูเบิ่งค่ะมันสู้บ่ชน
บ่หมามันยังเคี้ยวอยู่
อือฮึ
บอกว่าให้ต่อยเอาหมาก
ไม่ใช่
มะม่วงกับมะม่วงส้ม
ไม่ใช่หมี่เด็ก ไม่ใช่เออเราใส่หมี่บนหลายนะ
อืมในกะละมัง
นั่นเห็นบ่
ทำหูแต่กันละมั่งเอาหูแต่อะไร
อืม อ่อนแล้ว
อืมมันแข็งเลย
เองแกงเองมื้อนี้
เลงพอ
หาเองแกงเอง มันยังเหมือนกับบ่อยู่ เจน่าแดงก็บ่อยู่
กินเองพอ
ป้าติงพี่น้องเอ้ยผุดอกๆ แกงใส่หมึกอื้อกับเห็ดหูหนู ใส่ข้าวเบื่อเรียบร้อย
อืม
ถ่าตั้งแต่ข้าวเบื่อสุก ก็พร้อมกิน อืม เสียงฝดโอะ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 
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มาใส่บ
ได้ก็บ่หลายมื้อนี้ได้ครึ่งหม้อ ครึ่งหม้อน้อย จักรสชาติสิเป็นจั่งใดแซ่บบ่แซ่บก็กินคือเก่าหั้นแหละเนาะ โอ้ ทีมงานหิวข้าว ทีมงานนั่งท่าใส่ร้อยอยู่พู้น <laughs> พาคิน พาคิน พาคิน
หมวกมันอยู่ใช่ปะ ก็กินขี้ไข่
กินขี้ไห
เมื่อไหร่ก็
ไอ้ไอ้การบอกพากินขี้ไหฮะ
แต่พี่ไอ้ได้ ว่าอะไรกินมันอันนี้
อ่ะขอบใจก่อนขอบใจก่อน
เขาต่อลงมาแล้วหมูคู่กับ
มันก็คือหมักแตงเนี่ย
หลายนะกินจะกิน
กินยัง
กินเองคนนี้
หมักอื้อสดนั่นเด้ มันก็มันมัน มันก็คล้ายๆกับหมักแตงจริง
อยากกินยา
เอาบะ ยอดหมักอื้อกับดอกหมักอื้อลงไปอีก
มันมึน
สุดท้ายก็พักกันเยอะก็พักกันเยอะแล้วก็จบ
พอแล้วพอแล้ว
อืมฮึ พอแหละพอแหละเลย
อืมก็อีกครับ
อืม
ได้อะเอาหัวหน่อยแล้วลงมา
รักแบบว่าไอ้น้อง
ผักขะแยะกับผักขะแยงบัดนี้พี่น้องเอ้ย
จักห้องลืมห้องสอนลงห้องบอกอะไรยังไปบ้านอะไรใช่
บ่ได้ผักคาซะมื้อนี้
อืมกูกิน
ผักคาบ้านเฮายังบ่ปลูกเนาะ ไปปลูกแต่อยู่ตลาดปากช่องพู้น
ทำมีอยู่แล้ว
<laughs>
มีตลอดปีอยู่หัน
อยู่ตลาดดอกบ่
มาส
อืม
เกาะดิกซา
จักแซ่บบ่แซ่บ
วีเลยนะ
มาเสียมซิมมึงอยู่เตี้ย
วีเลยค่ะกับแสบก่อน
วีกูอยู่เพื่อน
บอกเลย
อืม
แซ่บคันบ่แซ่บแล้วก็สิบ่ต้องให้กิน
วีมาเลย
<laughs> คันตอบว่าบ่แซ่บแล้วสิบ่ให้กิน
มุกเลยอาจารย์
จักแบบใด
มือแสบแล้ว
<laughs> จักแบบใด
คุณ คุณ
ขุนคักปานหยัง
เอามาจากแบบได้
ซิมมึงดูเอาหยังใส่อีกพวกยังหั่นแหละปรุง <laughs> ว้าว <laughs> ควันกันมาใส่โทรศัพท์ หึ เป็นอะไร
เข้ม
มันเป็นไม่รู้
เข้มคือบ่
มันมีขิง
อ้าวปากกากินข้าวหมอเอาปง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 
ต้องหนูนะ
เอาปงนะแม่
ได้ลูกไม่เอา เอามันชุกแหละหัวบอกมันชุกนะมันเออเลย
กึแข็งกึก
สุก
อืมกูเบิ่งแต่แข็งดื้อ
เอาแต่พอสุก
นี่นะ
เอามาเอามามือ
ไม่ใช่มึงเองนี่
อืมมันยันบ่สุก ชื่อใส่บ่เหึงๆน่ะ อืม แบ่งไม่ให้พอพากิน พอพากินจมหิว
วันแล้วไปถึงจนมือ
อืม สังเกตถ้วยที่จะใส่
ใหญ่มากใหญ่กว่าหัว
<laughs> ใหญ่ใหญ่มาก
ตะขวดเดียว
ถ้วยเดียวก็ไม่อยากเต็มแล้วบ่ <laughs> ถ้วยเดียวก็บ่อยากพอ
พาเดียวมือ
อืม
เดียวจบ
จักแซ่บบ่แซ่บบ่ต้องตี
หกคนพ่อ
สองสี่ค่ะ
เหลือหันเด้ บ่ให้กิน อืม ขุนคักกะลีมื้อ ใส่กระเบือลาย
แม่แม่
ปึกสอบแบบนี้ปึกสอบมัน
ซีมึงก่อน
ไปไปมันยังเหมือนกับมันยังเละ
เป็นอะไรกันไปย่อไป ไปปูสาดนะแม่อยู่น้อง
ลงมาเด้ออยู่ซอยกินอยู่
กินอยู่นี่เป็นยัง
ย่อปลาเขาก็ไปตาสิบ่ได้กิน
เดี๋ยวกินอยู่แล้ว
อืม
ว้า
เอาติบเขา
มา
มาเด้อพี่น้อง กินแกงหน่อไม้นำกัน ห่างไงแม่กัน
ไปหิวละ
นี่เราจะไปมุมนั้นดีกว่า
เยอะ
มันเหลือม
ไหน
พากินกินบ่ลูกล่ะลูกเทวดาของแม่ขอบใจก่อน
ขอบใจเด้อ ขอบใจ
ขอบใจเด้อเออ
เด้อ
แทนที่เธอสิขอบใจฉัน โอ้ย นี่ไปใส่
ไอ้นี่
คือบ่หามาได้หลาย
ไปแล้วไปนั่งของหมกอยู่
อืม อืม มันมากินแล้วสิเถียงกันบ่ มาเด้อพี่น้องกินแกงหน่อไม้ยามเที่ยง มื้อนี้สาวแคทบ่ได้มา
สบายดีปะลุง
มาอยู่ยังอยู่นอนชูง
บ่ได้มากินนำโอ้ยลูกชายข่อย เตะเออเกือบแม่นบ่ได้กินแก่งหน่อไม้
นี
แม่น้องรินรี่บ่กินบ่ แกงหน่อไม้ยามเที่ยงพี่น้องเอ้ย หิวข้าวก็พอหิวข้าว
ยูจูมันจะออกอยู่ปะ เล่มเชียวเชียวนี่มันกึ่งเลย
แซ่บอยู่ปี
แซ่บ
คันบ่แซ่บแล้วบ่ให้กิน
ไปแกงกระแซ่บตับอินนะ
มันคือบ่เอิ้นพ่อมึง กินตำอิดน่ะแซ่บน้องกันว่าเฮิงไปแล้วจมว่าบ่แซ่บ แม่น้องลิลลี่ก็บ่มายังนอนหลับอยู่บ่คือบ่เอิ้นแม่มึงปึก
เกิดกันนะ เกิดกันแล้วเกิดกันแล้วจางน้อยใหญ่
บ่ได้หลายซำมื้อนี้
อยู่ใช่แหละ
อยู่กงลำไยผู้โอ้ยลมขนาดพี่น้องเอ้ย กินข้าวตักลมมาเด้อพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนกินข้าวเที่ยงนำกัน
ปีวะ เบียเกินไปได้ปีวะมันน้อย
<laughs> แกงหน่อไม้บ่หลายบ่ว่าแต่เต็มถ้วยบักใหญ่ยังสิว่าบ่หลาย
หนักมัน
เห็นยังวะหมอไหนนอนวะ
น้องกันนั่นหาบ่ได้กินแต่น้ำมันหั้นจ้ำกินแต่น้ำมันหั้นแหละ
อีปีเฮ้ย
ผู้ใดติบข้าวเราน้ำปี
แบบ
กันหาอะไรกินนะ
ใช่ไหม ไม่ได้ใส่เขียด
อืม
อืมเสียอะไรบ้างหลายแต่
ลืมลืมเขียน <laughs> เขียนใส่อยู่คุผู้เมีย
มา
หือ มาเด้อเบิ้นกินข้าว คลิปนี้เราก็สิได้จบส่ำนี้เนาะพี่น้องเราก็สิกินคือกันเพราะบ่
กินได้ บ่กินข้าวบ่กิน
มันบ่มีหมอเลยมันอยากไป
มีขากล้อง
ขึ้นน้ำลายกรอบ
ติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปจังได๋ใหม่พากินสีกินเบิดปลาพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนานำเด้อพี่น้องแม่น้องลิลลี่กำลังมาพี่น้องเอ้ย